สำหรับผลิตภัณฑ์จักรยาน แต่วันนี้ผลิตภัณฑ์จักรยานของผมหมด ก็เหลือเฉพาะ ส่วนนี้ก็คือกระป๋องสีแดง ตัวนี้ทำหน้าที่ฉีดหล่อลื่น คุณสมบัติ ไล่ความชื้น ลดการเสียดสี ป้องกันการสนิมคลายสนิม คลายความติดขัด ซึ่งตรงนี้ผมก็นำมาใช้กับ ฉีดล้างโซ่จักรยานของผมประจำเหมือนกันในกรณีที่ผลิตภัณฑ์สำหรับจักรยานของผมหมด ตัวนี้ ผมจะล้างโซ่ ล้างเฟือง ล้างขาจาน ใบจานของจักรยานครับ สำหรับ ฝาสีแดง ก็โอเคครับ ส่วนสำหรับฝาสีเหลืองตัวนี้ สำหรับ ทำความสะอาดจาระบี สำหรับงานเครื่องกล แต่ผมก็นำมาใช้ ฉีดล้าง เฟืองโซ่ขาจานจักรยานของผม ประจำเหมือนกัน แล้วก็ช่วย ไล่พวกคราบสกปรกคราบสกปรกต่างๆออกได้ดี ตัวนี้ ผมใช้คู่กันมาตลอดครับ ทั้งฝาสีเหลือง ฝาสีแดง แล้วก็ผลิตภัณฑ์สำหรับจักรยานครับ สำคัญก็คือกลิ่นหอมครับ กลิ่นไม่ฉุน เหมาะสำหรับคนที่แพ้กลิ่นง่ายๆครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมใช้หลายผลิตภัณฑ์นะ แต่ว่ากลิ่นมันแรงมันฉุน ทำให้ผมปวดหัว แต่ผมเปลี่ยนมาใช้ ดับบลิว โฟร์ ดี สี่สิบ ไม่ว่างานซ่อมบำรุง ไม่ว่าผลิตภัณฑ์สำหรับจักรยาน บอกได้เลยว่าคงต้องใช้ต่อไปครับ ใช้ได้ดีมากครับ ผลิตภัณฑ์นี้ ขอบคุณครับ ช่างเอกครับ